สวัสดีชาว DIY ช่อง DIY Yahae นะคะ วันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวเก่งใส่บ่อยมาก เปื่อยมาแล้วนะคะ ดูจากยี่ห้อตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์วันนี้ที่จะใช้นะคะ ก็เป็นนี่ค่ะน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ อันนี้จะเป็นสีมัดย้อมนะคะ จะใช้วิธีทำเหมือนผ้ามัดย้อมนะคะ จับลายตรงกลางเลยนะ หมุนค่ะ ทีนี้เราก็จะราดน้ำยาลงไปนะคะ อันนี้ก็ซีดได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมา ล้างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงสีกันนะ อันนี้ก็เป็นสีมัดย้อมนะคะ ที่เป็นผงเมื่อกี้ขวดเขาจะให้มาแบบนี้เลย แล้วก็เติมน้ำให้พอดีขีดแบบนี้นะคะเขย่าให้เข้ากัน นี่ก็บีบมาให้น้ำมันหมาดๆหน่อยนะคะ นี่หลังจากทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ แกะดู เดี๋ยวไปล้างน้ำเปล่ากันก่อนนะคะ นี่นะคะเอาไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้สีที่เราลงเอาไว้ ซักมาแล้วเรียบร้อยก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็เอาไปใส่เล่นได้เลย จากเสื้อตัวเก่าก็สามารถ เป็นเสื้อตัวเก่งได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย